ใจที่มันรวยจากข้างใน จึงจะเห็นความรวยจากข้างนอก ใจที่มั่งคั่งจากข้างใน จึงจะเห็นความมั่งคั่งจากข้างนอก ใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักจากข้างใน จึงจะเห็นโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยความรัก ใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขจากข้างใน จึงจะเห็นความสุขจากโลกภายนอก โลกภายนอกนั้นสะท้อนโลกภายในของตัวเราเอง เมื่อไหร่ที่เรามีความร่ำรวย เรามีความรักในตัวของเราเอง เราเห็นคุณค่าในตัวของเราเอง เราจะเห็นทรัพยากรสิ่งของผู้คน เต็มไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยความรัก ก่อนหน้านี้ที่ฉันจะกลับมาอยู่ที่บ้านของฉัน จิตใจของฉันนั้นยังไม่มีความร่ำรวย เรียกได้ว่าเป็นใจที่ยังขาดแคลนอยู่นั่นเอง ทำให้การแสดงออกไปก็เต็มไปด้วยการบ่นถึงปัญหาต่างๆ การพูดถึงสิ่งที่ไม่ดี การว่าให้ตัวเอง การว่าให้คนอื่น การอิจฉาคนอื่น ที่เขามีชีวิตที่ดีเต็มไปด้วยความสุขนั่นเอง ฉันได้กลับมาอยู่ที่บ้าน ฉันเริ่มสะสมความคิด ความเชื่อทัศนคติแห่งความร่ำรวยจากภายใน ฉันเรียนรู้จากคนที่เขามีความสุข คนที่เขามีความร่ำรวยจากภายใน ความร่ำรวยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะแค่เรื่องฐานะทางการเงิน ทรัพย์สินเงินทองเพียงเท่านั้น แต่หมายถึงความร่ำรวยทางด้านจิตวิญญาณ ความรู้สึกรักและเห็นคุณค่าในตนเองอย่างแท้จริง ความรู้สึกรักและเมตตาต่อผู้อื่นสรรพสิ่งต่างๆ การเห็นคุณค่าของสิ่งดีๆของสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือการร่ำรวยสุขภาพที่ดี เมื่อเรามีความร่ำรวยเช่นนั้น เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆภายนอกเต็มไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ อย่างเช่นที่บ้านของฉันนั้นก็มีการปลูกไม้ผลหรือว่าผลไม้ไว้หลากหลายชนิด ที่พ่อของฉันได้ปลูกเอาไว้ อย่างเช่น กล้วย มะม่วง ส้ม หมากเม่า หรืออื่นๆ อย่างเช่นพวกหน่อไม้ ปกติแล้วโดยทั่วไปก็มักจะไม่ค่อยให้ผลเท่าไหร่ แต่เมื่อฉันได้เปลี่ยนความเชื่อใหม่ การสร้างความร่ำรวยขึ้นมาจากภายในของตัวเองสะสมขึ้นวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าทีละนิดทีละนิด ก็ทำให้เริ่มมองเห็นผลไม้ต่างๆ ออกดอกออกผลมากมาย ทั้งกล้วย ทั้งมะม่วง ทั้งส้ม ทั้งหน่อไม้ ทั้งหมากเม่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกดอกออกผลมากขึ้น ฉันเริ่มได้รับประสบการณ์ใหม่จากการเปลี่ยนภายในของตัวเอง ให้มั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น เมื่อเรามั่งคั่งร่ำรวยจากโลกภายในของเราได้ เราจะเห็นความมั่งคั่งร่ำรวยจากโลกภายนอก เราจะเห็นความรักอันมากมายของผู้คนรอบข้าง เราจะเห็นทรัพยากรต่างๆ ทั้งที่ เห็นด้วยตาเปล่าหรือที่ไม่เห็นด้วยตาเปล่านั้น เราก็จะเห็นว่ามีเพิ่มพูนมากขึ้น มีความรักเพิ่มมากขึ้น มีความศรัทธาเพิ่มมากขึ้น มีมิตรภาพและความงดงามแห่งชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น ทรัพยากรที่มองเห็นได้เช่น อาหารการกินผลไม้ต่างๆ ก็มีเพิ่มมากขึ้น นั่นจึงเป็นที่มาของใจที่รวยทำให้มองเห็นความรวยจากข้างนอก ก็ทำให้มองเห็นว่าเพิ่มพูนมั่งคั่งมากขึ้นกว่าเดิม